สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพากินมะม่วงว้าวข้าวเหนียวมะม่วงนะคะมาถึงที่เลยเอ๊ะเป็นมะม่วงส่งออกที่รายใหญ่มากๆในจังหวัดอยุธยากันเลย
ว้าว
นี่ดูมะม่วง หู
ว้าว
ดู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 จะมาคุยกับเจ้าของสวนพันไร่กันเลยนะทุกคน
โอเค
โอเค
ไป
ไปเลย
นี่คือเจ้าของสวน แห่งแรกที่อยุธยาพันไร่ของมะม่วงนั่นเอง
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
<laughs>
อันนี้คือเปิดกิจการมาแล้วกี่ปีคะ
สามสิบกว่าปีแล้ว
โอ้
วันนี้มีมีมาให้ชิมด้วย ข้าวเหนียวมะม่วง
ว้าว
นี
นี่
่
โอ้โห
ต้องออกมาจาก เตาร้อนๆเนี่ยอยากให้
โอ้ มาแบบร้อนๆเลย
อยากให้สองท่านได้ชิม
แล้ววิธีการปลูกนี่ปลูกยังไงคะทำให้อร่อยหวาน
สารมา ก็ใช้ดินดีๆให้อาหารทางใบและทางต้นธรรมชาติ
ธรรมชาติคือไม่มีการฉีดสารเคมีเลยใช่ไหม
ไม่ ไม่มีสารเคมีเจือปน
ว้าวโห
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ
แมงโก้
Mango
สีเหลือง
Yellow
Yellow
มีดอิโต้
อีโต้
เรามาชิมกันดีกว่า
ลองเลยลองเลยเนี่ย
เปิดก่อนเลยแล้วกัน นี่ อันนี้
ให้ซูมให้ซูมดู
ว้าว เหลืองอลาม อ่าพันอะไรนะพ่อ
เนี่ยสุดดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทองทุกคน
อ่ะเจ้าของชิมด้วย
โอ้ อืม
เป็นไงเป็นไง
หวานมากคือแบบเขาไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมนะทุกคน อืม คำโตโต
เออลองเลย
อืม อืม
ใครเป็นคนผลิตข้าวเหนียว
แม่บ้านแม่บ้าน แม่บ้านแม่บ้าน
แม่บ้าน
แม่บ้าน
เห็นว่ามีการส่งออกจากต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ส่งมะม่วงจะมีทั้งปี
โอ้เดือนหนึ่งนี่ส่งออกนี่ประมาณ
ประมาณเดือนหนึ่งออกประมาณสามสี่ตัน
โอ้โหสามสี่ตันพระเจ้าจอร์จ นี่โอ้คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆนะทุกคนดู
อืม
อืม
อืม อร่อยอ่ะ ขออนุญาตนะคะ
แม่บ้านทำข้าวเหนียวอร่อยนะคะ
เอาไว้
คะแนนเต็มสิบให้แม่บ้านเท่าไหร่
เข้าเก้า
อย่างน้อยต้องได้เก้าสิบเก้า
ทะลุทะลุสิบไปเลย เกือบร้อย
พอเรียกแม่ว่าแม่บ้านไม่ได้นะ ถ้าขายนี่ขายลูกละเท่าไหร่คะพันห้า
จะบ้าหรือไง
เกรดพรีเมียมไงบอก
เนี่ยมีลูกละยี่สิบ
ยี่สิบล้าน
ยี่สิบบาท
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทางเจ้าของไร่ของเรานะคะ
ใครจะมานะคะ มาได้ที่อยุธยาอำเภอเสนานะคะ มาที่นี่ก็มาชิมฟรีได้เลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเค วันนี้นะคะแฝดจันเจนก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย